จัดไว้เก้า เก้าวัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในจำนวนเก้าวัดก็มีวัดบางจากอยู่ด้วย
อยู่ในนี้ด้วยอ่า
ครับนะฮะเพราะวัดบางจากเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสนับสนุนให้เป็นวัดแห่งการท่องเที่ยวเพราะว่าตรงข้ามกับวัดบางจากเนี่ย
ครับ อ่าเป็นเกาะเกร็ด
เป็นเกาะเกร็ด
ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
นะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะเพราะว่าคนที่ไปด้านเกาะเกาะเกร็ดเนี่ยนะฮะไปด้านนั้นเนี่ยก็เดินได้แต่ถ้ามาทางด้านวัดบางจากแล้วเนี่ยข้ามเรือนะฮะ
ครับ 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 ข้ามฟากไปเลยอ่ามีเรือข้ามฟาก
ข้ามฟากไป นะก็ไปไปเที่ยวเกาะเกร็ดนะจอดรถไว้ฝั่งวัดนะแล้วก็ไปเที่ยวนู่นแล้วก็ข้ามกลับมา
อ่า ครับ ข้ามมา
มันสะดวก
ครับฮะ
สะดวกแล้วก็ได้ได้กราบพระขอพรนะ
หน้าวัดมีพระประธานองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักสิบเมตรโอ้โหสูงเด่นเป็นสง่า
โอ้ยองค์ใหญ่นะฮะ ครับนะฮะถ่ายรูปลำบากหน่อย
นะครับอ่า เอาจะไปถ่ายตรงไหนเราถ่ายต้องไปที่ตรงเกาะเกร็ดอ่ะ
ก็ เกาะเกร็ดฮะ
ต้องข้ามไปถ่ายฝั่งกันโน้นอ่ะ
ถ้าไปฝั่งทางนู้นก็ก็ไม่เป็นไร
เออครับ ครับ
นะคนที่ไปสามีภรรยานะฮะก็ภรรยายืนฝั่งนี้แล้วก็สามีนั่งเรือไปฝั่งนู้น
ครับ อ่าแล้วก็ให้ ไปถ่ายรูปกลับมาโอ้ตัวเท่ามดนี่คุณผู้ชม
แล้วก็ถ่ายกลับมา <laughs> ตัวทั้งหมด <laughs> ไม่ก็มีกล้องซูม <laughs> ใช้กล้องซูมเอากล้องซูม้เอานะฮะก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรฮะ
เหรอโอ ทำยังไงได้ล่ะ
ทำไงได้มันไกล
เอาไม่ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
นะหรือหรือถ่ายจากเรือก็ได้นะถ่ายจากเรือตอนนั่งกลับอะนะได้
เออ อ๋อมันมีอย่างงี้คุณพิธาถ้าคนที่เขาฉลาดนะนะเขาก็ไปทั้งคู่เลยแต่ไปยืนอยู่ฝั่งกันโน้นแหละจะได้เห็นตัวใหญ่หน่อยแต่ไม่เห็นพระอีกฝั่งหนึ่ง
นะฮะ ไปทั้งคู่ อ๋ออ่าได้ได้
อ่าใช่ไหมล่ะ ได้ได้เห็นตัวใหญ่ด้วยนะ
ได้ได้ฮะฮะ
นะครับเอออันนี้ผมแนะให้นะให้
อ่า ฮะแล้วก่อนไปเนี่ยนะฮะก่อนไปเนี่ยก็ไปไปลอดโบสถ์ก่อน
นะครับ ครับ นั่นต้อง
นะจอดรถเสร็จเนี่ยวัดบางจากเนี่ยเขามีโบสถ์
ทำ ทำบุญก่อนเที่ยว
ใช่
ไม่ใช่เที่ยวก่อนทำบุญเดี๋ยวเกิดท่านคุณไปเที่ยวจะมีไม่ใช่จะมีอุบัติเหตุสิ
ใช่ เงินหมด <laughs> โอ้เหรอใช่เอออ่าใช่ใช่
รู้ว่าไหมล่ะไปเกิดไปเที่ยวไปเดินเตะอะไรต่ออะไรต่างๆเขาเกิดอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆเพราะฉะนั้นก่อนไปเที่ยวเนี่ยไปทำบุญนะก่อนไปอธิษฐานขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพและปลอดภัยอย่าได้มีอันตรายอะไรต่างๆเลยอ่าใช่ไหม
อ่า นะฮะ ใช่ฮะ เออ เออ อ่าฮะ ใช่
ไอ้เรื่องเงินทองนี่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินทำบุญเนี่ย
เฮ้ยแต่บางคนไปเที่ยวปุ๊บเงินหมดนะกลับมาไม่มีเงินทำบุญนะ
<laughs> อันนั้นก็ถือว่าโชคไม่ดีไปอย่างนั้นผมอยากให้ทำบุญก่อนคุณนุชา
เออฮะ ทำบุญก่อน นะก็ไปเนี่ยลอดโบสถ์ลอดโบสถ์ไปไหว้พระนะฮะพระคำดวงหนุนดวงชื่อดีจะตาย
ทำบุญก่อนดิอ่าใช่ อ่าครับ ครับ อ่าครับ
นะเข้าไปลอดโบสถ์โบสถ์เก่าเนี่ย
ครับ
นะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคล
โอ้โหโบสถ์นี่
แล้วก็ แล้วก็ไปไปไปขอน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
โบสถ์นี่ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนทำไมจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะพระสวดพระอะไรต่างๆทุกวัน
นะฮะ อ่าฮะ
สวดมาเป็นไม่รู้กี่สิบปีอะพูดง่ายๆเขาถึงเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ไง
ครับ แล้วน้ำมนต์น้ำมนต์วัดนี้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเพราะอะไรเพราะว่าน้ำมนต์เนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
ไหลขึ้นมาจากใต้โบสถ์นะ
ไม่มีหมด
เป็นท่อน้ำอ่ะเป็นตาน้ำที่ไหลขึ้นมาจากจากโบสถ์เนี่ย
อืมครับ ครับ ครับ
ทางวัดต้องใช้ไดโว่นะดูดออกนะ
อ่าอ่าอ่า
ดูดออกมาเป็นน้ำมนต์นะ
ครับครับ
มาเป็นน้ำนี่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพราะว่าถ้าไม่ดูดออกท่วม
ครับครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนไปไหว้พระเหนือดวงค้ำดวงไม่ได้
ท่วมฮะ ไม่ได้
นะนะครับ
นะก็ดูดออกมาแล้วก็เป็นน้ำมนต์แล้วใครก็มีมีนะมีเรื่องเล่านะมีบางคนเนี่ยไปเนี่ยนะแล้วอธิษฐานแล้วพอพอดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี่เข้าไปนะของออกมาหมดเลยนะ
ครับ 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 ครับฮะ โอ
ที่โดน้น่ะ
ครับครับครับ
นะฮะออกมาหมดฮะจะมีอะไรที่ที่โดนคุณไสยอะไรต่างๆเนี่ย
ครับครับฮะ ครับฮะ
เอ่อเขาเรียกว่าสำรอกนะ
อืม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 ครับครับ
ออกมาหมดเลย นะฮะนี่แหละฮะก็คนที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นลมเพลลมพัดพี่โกวิท
ครับ
อาจจะไม่ได้เป็นอริอะไรกับใครหรอกแต่ว่าไปเดินผ่านทางที่เขา
ฮะ ครับ
ที่เขาทำของมาทำคุณทำ
เขาทดลองไว้อะไรไว้บางครั้งเนี่ยเป็นได้
ใช่ นะฮะเพราะบางที่เนี่ยเขาทำของทำคุณไสยเขาจะทำให้คนอื่นปรากฏว่าเราไปอยู่ขวางทางเขา
ครับ ครับ ตรงนั้นเนี่ย
เราก็โดนมาพอโดนมาปุ๊บเนี่ยนะก็กลายเป็นสติไม่ดีฟั่นเฟือนไปอะไรไปปุ๊บมันก็ต้องกลับมาเนี่ยญาติพี่น้องก็พามาโอ้ไม่ค่อยดีนะมาก็มาเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปดื่มกินนะไปลดแล้วลดลาดก็โอเคนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
บางคนดีขึ้นและหลายๆคนก็ดีขึ้นแต่บางคนที่ไม่ดีขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นโรคเวรกรรมด้วย
ครับ แน่นอนถูกต้องครับ
นะฮะคุณทำกรรมเวรมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องมาชดใช้กันชาตินี้
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ที่วัดนี้ก็ยังมีสามมหาเทพ
ใช่ฮะ
พระพรหมพระนารายณ์
ฮะ ครับ
พระพิฆเนศ
ครับ
เนี่ยไปกราบไหว้บูชากันแล้วยังมีวัตถุมงคลโดดเด่น
ครับ ฮะ
อะไรพระเหนือพรหม
พระเหนือพรหม
นะมีทั้งล็อกเก็ตมีทั้งพระผงอะไรต่างๆนี่มากมาย
ครับ
นะครับนะก็
ครับ แล้วล่าสุดนี่ก็พระปิดตายันยุ่ง
อ๋อที่กำลังแรงเลยขนาดนี้ครับผม
นะฮะกำลังแรงเลยนะกำลังแรงนะฮะ
นะฮะครับครับ
ก็ใครที่ไปก็ไปบูชากันได้ที่วัดบางจากจังหวัดนนทบุรี
ครับ ครับ
มาที่วัด หลวงพ่อมาลัยหน่อยนะวัดบางหญ้าแพรกนะ
ครับ เอาครับ
มหาชัย
ฮะ
นะก็มีวัตถุมงคลต้องไปบูชาที่เซเว่นนะพี่โอวิทนะ
ครับอ่าครับ
หลายรายการด้วยกันสมเด็จไผ่
ครับ ฮะ
ตะกรุดตีใหญ่นี่รู้สึกว่าจะหมดเกลี้ยงเลยนะตะกรุดตีใหญ่ที่เซเว่นนะแต่ว่าที่วัดน่าจะยังมีอยู่นะ
ครับ เอาทีมงาน
มาแนะนำหนังสือนิตยสารเอกคัมภีร์
ทีมงานยกเวลามาแล้ว
นะนิตยสารเอกคัมภีร์เล่มล่าสุดนะเล่มใหม่กำลังจะออกนะดูเล่มนี้ไปก่อนหน้าปกเป็นเหรียญพระอุปคุตรุ่นแรกนะสิ่งมงคลนะหลวงพ่อลักษณ์ปลุกเสกนะอีกเล่มหนึ่งนะหนังสืออภินิหารเล่มเหลือง
ครับ ครับ ครับ
พระเครื่องอภินิหารนี่แหละฮะของจ่าโกวิท
ฮะ
แย้มวงษ์เนี่ยด้านในเนื้อหาอัดแน่น
ครับ
นะข้อมูลนะใครอยากได้ข้อมูลดีๆนะเรื่องของวงการพระเครื่องสังคมวงการพระเล่มนี้มีหมดนะ
ครับ อะไรต่างๆ ครับฮะฮะแล้ว
รวมถึงปฏิทิน
ครับงานประกวด
การงานประกวดนะมีให้ดูในเล่มนี้แล้วอีกเล่มหนึ่งก็ฝากไว้ด้วยสำหรับนะพ็อกเก็ตบุ๊กสืบศาสตร์พุทธาคมขลังเกจิดังเมืองกรุงเก่าอยุธยาเล่มนี้
ค่ะครับ ครับฮะ อ่า อ่า ครับ
นะรีบหน่อยหาซื้อที่เซเว่น
ครับ
นะยอดพิมพ์เขาบอกว่า หนึ่งหมื่น เนี่ยนะฮะขายแค่ครึ่งเดือนเนี่ยไป
ครับ หมดไป
เยอะแล้วอะ
เกินครึ่งแล้วได้ข่าวนะครับฮะ
เกินครึ่งไปแล้วนะถ้าท่านช้าเนี่ยอาจหมด
ครับผมครับ
นะอดของดีเลยเพราะเขาสมนาคุณเหรียญนี้
ครับครับ
เหรียญดัง
ครับ
เหรียญนี้เนี่ยเป็นพระอุปคุตเขาบอกว่าพระอุปคุตเนี่ยช่วยในเรื่องของปีชง
โชคลาภด้วย
โชคลาภด้วยนะใครมีปีชงมีเคราะห์มีอะไรต้องเนี่ยบูชาพระอุปคุตวันนี้เวลาหมดนะฮะท่านสามารถจะติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องพระได้ทุกวันอาทิตย์อย่างนี้กับผมอนุชา
ครับผมครับ
ทรงศิริและจ่าโกวิท แย้มวงษ์วันนี้ปีใหม่ตรุษจีนลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้มีบุญทุกคน อนุโมทนา อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา